สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ ขับดีกว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Honda CR-V 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดให้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V 2.4 EL ท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้น แม็กลายสวยเลยนะคะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งนะคะแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX และก็ CD นะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นสภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถสวยค่ะ เบาะหลังก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ได้สีดำด้วย แล้วภายในเป็นเบาะหนังสีครีมเนี่ยมันตัดกันมากเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ด้วยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2004 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ Honda CR-V 2.4 EL ท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ